สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต่อหลุมทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเอาต่อหลุมครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าต่อหลุมต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์นะครับ หนึ่งผ้าครับ สอง น้ำมันเบนซินครับ สามก็จะเป็นเสียม เสียมเอาไว้ขุด แล้วก็ไฟฉายครับ น้ำมันเบนซิน เอาไปไว้หยอดใส่ผ้า หยอดใส่ใส่ผ้าเสร็จก็อุดรูนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูกันครับ ว่าวิธีการเอาเขาเอากันยังไงครับ
เร็วเปิดไฟ
แบบนี้ อืม บาดเปิดเปิดไฟเอาบุญ นี่เปลวฮอนไว้อยู่ ไปวะ ใบไม้ใบนั้นอยู่ไส
อืม มีรถใหม่
มันมีเปลวพร้อมเลย โอ้ยรถมันเนาะ
สวัสดีครับ นี่
มันมีหูเทิงบ่วะ ไปมัน บ่เห็น ลองลอยออกเปลวนี่
เที่ยงเย็นดี
แต่ลอยออกเปลวงานเข้า บ่น่าสิมี
ๆมันจักรยาน บ้าบอคอแตก พากไว้นำได้ไหม
ผักที่หลัง
ตรงนี้พาน
เอ้าคือมิดไว้แท้
กำลัง
เอาไปผักที่หลัง
ทดสอบ เจ้
ผักที่หลังได้อยู่ เอาภาพให้ได้ก่อน
คือมิดไว้แท้วะ โอ้หังมันอยู่ใต้พี่ เอา แม่ตายมันดู แม่ตัวมันคือตายหลายแล้ว แม่ตายมัน
หมดกัดมันติ
พี่ทางตัวอยู่นี่
มูลก็อยู่เทิง
โอ้โหโอ้อยู่พูนเนาะหัง โอ้อยู่ไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะ ฮอกก็บ่ติง อิหยังอะ แม่มันยังบิดอ่อนไตเซ้ย
มันมีเปียวฟังพุ่นติ
บ่ หนึ่งถาด สองถาด แม่มันบ่อันนี้เลย แม่มันบ่ตื่นขึ้นมาเลย
มันหน่อยวะ
มันบ่ฮอดมัน เอาน้ำมันให้ผมนี่ นี่แหละผมย้านมันถูกหังมันก็บาดนี่ล่ะ ย้านมันขิวอะ นั่นตื่นบ่ อยู่เลิกเติบอยู่ แตกอื้อๆบ่บัดนี้ ไต่ขึ้นมาหยัง
บ้านเรามันอยู่เลิกบ่ฮึ
เลิกบ้านเฮานี่ฮู้ไปไกล
มัน มันอั่น มันกลง่ายเนาะบ้านเราแม่นบ่ บ้านเราสิเอายากกว่าอยู่เดะเนาะ
แม่นครับบ้านเฮาเอายากกว่ามาแต่ไสวะออกมาฮู้ใดวะมีฮู้หมุนออกได้ตัวนี้หาครับเอ้ยมันลอยไตออก
มันสิมีรูหม้องมาได้
ยังว่ามันมาแต่ไสตัวนี้
นอนอยู่เทิงหม้อ
บ่นะยังวันออกอยู่แนมก็บ่เห็น
ฮะ ไปจุด
กระบุ่มนั่นแหละนี่แล้วไปเอากับพี่อ้ายค้นคิวบ่ยั่ง
สูบยาไปนำเด้อ
บ่แล้วมันขึ้นต่อแง่มันขึ้นต่อ
ไปจุดพอดี
ถือคบเพลิงเลยจ้ะใครอยู่คือดินบ้านมันขุดง่าย
มัน อั่น ดินซุมนี้มันเป็นดิน อั่น เขาพูนขึ้นมาซื่อซื่อดอก
อืม
เอารถขุดมามันเลยขุดง่าย มันเลยมาอยู่เฮ็ดนำอั่น รังอยู่นำหมู่นี้ มันเป็นดิน อั่น รถเกรดขึ้นมา อืม โอ้ ขุดง่าย
ครับอย่างเนี้ย
ไงเติบ อื้อ อีทรายบ่ต้องห่วงแล้วครับ
โอ้แปวมันอยู่ แปวมันอยู่พู้น เลยแท้
อยู่พู้นบ่
อืม
บักทหารใหญ่ อู้ ใหญ่เติบ
เข้าไปใกล้ดิสนั่น โอ้โห ยิกยิกยักยักยูทูบเบอร์อะไร
อืม
ใส่ยาง
เป็นฐานเลย
นี่มันออกหูบ่ได้
อู้ ใหญ่แรง
อ๋อถูก อืมก็บินได้ตัว
อู้ สิแล่นมาหยัง
ไป นะสนั่นนะ
โดย
แตก นี่อยากขาด สลบซื่อๆบ่ อือฮึ
ตัวสำคัญเนาะ
ออกมาได้ออกมาก่อน
เอาออกไปพูดกันก็ได้เป็น ถือไตเลยไตไตไตมือผมเห็นไหมเออ มันเริ่มฟื้นละนะ เอาเถอะ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเอ๊ะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
สามถาด
ถือใกล้มันเด่น มันบ่
ตัวอ่อน
ตัวอันเด้
ครับ
ดากมันเฮ็ดยุ่มๆ
ตัวผีตัวนี้ตั้งตัวแกน
เนี่ยดากมันเฮ็ดยุ่มๆอยู่
เป็นตัวอ่อนอยู่นี่ บ่แก่ปานใดตัวนี้ มันดำๆมันคัก
โอ้มันสิเป็นแม่มันแก่บ่ได้ตัวนี้ มันเอาหัวซุกเข้าไปซื่อๆติ
เอ้อ แม่เอ้ย
ป๊าดคือตัวใหญ่แท้ บ่ อ้วนแท้
เสียดายดิ อยู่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 หยังกัน ยูทูบเบอร์ป่ะ
อืมยูทูบเบอร์
โอ้บ่บ่ดกคือห้างแหลกเนาะ สู่ห้างแหลกบ่ได้
แต่ว่ามันห้างใหญ่เดะ
ครับใหญ่ซื่อแต่ว่าบ่บ่ดก
มันมันมันออกแล้วติ หึ
แม่นมันออกมันแก่ไปเรื่อย
มันแตกมันแก่แล้วเด้อเบิ่ง
ครับ คันไปเอาช่วงแรกนั่นรอบแรกนั่นคักอยู่ผมว่า
พู้นน่ะแม่มันจนแม่มันเต็มหมดแล้วแหม
คันห้างแนวนี้เริ่มแก่แล้ว
นี่แหละ ที่มันแล้วตัวเนี่ย ลูกมีแต่แม่นางหมด
โอ้มันจนสิห่างแล้ว
ในการเล่นเนี่ย
ห้างห้างที่สามนี่ห้างนี่มันอยากห่างนี่ห้างปลาคาบิเดียนี่
ไอ้ไอ้ไอ้แบบห้างนั่นเนี่ย สามห้างเนี่ย
สามห้าง ห้างน้อยอันนี้ห้างนี่คิดอยู่แล้วว่ามันมีถาดเดียวห้างมันแมนบ่หลาย
โอ้แสดงว่าต้นสนอยู่ต้นสนอยู่นี่บ่บ่บ่มีตัว
อยู่ไส บ่มีบ่มีรอเบิ่งเบิดละ
ปีกายได้อยู่หนึ่งสองห้างนี่นะอยู่ในทางเงิน
บ่อยู่